รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
โอ้ยดูสิบัวขาวต่อยสลบอีกแล้ว
หรอต่อยใครอะเธอ
ต่อยเมีย
โอ้ยตายแล้ววัวขาวต่อยเมียสลบน่ากลัวเนาะ
โหดมาก
นี่แล้ววันนี้หล่อนไม่ไปขายของเลยยะ
โอ้ยวันนี้วันหยุดย่าอีกอย่างช่วงเนี้ยขายของไม่ค่อยดีเลยฝนก็ตกทุกวันลูกค้าไม่ค่อยเดิน
วิแกเนี่ยแต่ล่าสัตว์นะ
ล่าสุด
ล้อเล่น
ตลกนะเนี่ย
ฉันอะไปขายของที่สยามเซ็นเตอร์มาแกคนน่ะเดินกันเต็มเลย
ก็แน่สิมันเป็นแหล่งช้อปปิ้งของวัยรุ่นนี่
แกเชื่อไหมพอฉันไปถึงนะจัดข้าวของยังไม่ทันเสร็จมากันตึมเลย
ลูกค้าชอบสินค้าแกแย่งซื้อกันตรึม
เทศกิจอะสิมาตึมเลย ยึดข้าวของฉันไปหมดเลยเนี่ย ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ยสงสัยฉันน่ะต้องกลับไปเดินแฟชั่นอีกครั้งแล้วล่ะ
แฟชั่นโชว์
แฟชั่นไอแลนด์นี่แหละ จะไปดูแหล่งทำมาหากิน นี่จะบ้าเหรอหุ่นอย่างฉันไม่เดินแฟชั่นโชว์พูดมาได้ยังไงพูดไม่คิด
ฉันก็เหมือนกันสงสัยต้องกลับไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบเสื้อผ้าเหรอ
แบบอาหารหมาเนี่ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง
ประกาศให้รู้ทั่วหน้า ขณะนี้ ท่านรองแม่ทัพแห่งอังวะนคร กำลังจะเดินทางมาณที่นี้ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ แล้วอย่าหลบหนีไปที่ใด แมงเมียวแมงแมง ไม่ใช่กู
บ่น ไอ้บ้า
บรรเลงเพลงประจำตัวท่านรองแม่ทัพ มองเลมองเลมองเลยา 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 อะมองเลมองเลมองเลยา อะมองเลมองเลมองเลยา
ลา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  ลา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 
ทุกคนเราลาก่อน
ลาไหมอ่ะ เราคือ รองแม่ทัพมองเล่ยะ แห่งกองทัพอังวะ
พูดจาไม่เพราะเลยพูดอะไรอังวะอังวะ
เราคือ รองแม่ทัพมองเล่ยะครับ
อังวะ ครับไปเรียบร้อยแล้วกับมันแล้ว
เฮ้ย
เมืองเราชื่อเมืองอังวะ
เมืองอังวะอโยธยาเป็นเมืองขึ้นของเราต้องส่งสวยสาภาษีเป็นประจำ เรามาครั้งนี้ก็เพราะว่าเพราะอะไรพี่นะ เรามาครั้งนี้ก็เพราะว่า น้ำมัน พูดอะไร
โอ้ยท่านรองนี่ขำวะ
พูดอะไรไม่ อ๋อ เรามาครั้งนี้ก็เพราะว่าอยากจะทราบว่าไอ้อีต้นใด มันขโมยน้ำมันเครื่องบินของญี่ปุ่น
คนละเรื่องนี่
นี่มึงนึกว่าเป็นโกโบริหรือไงวะ คนละเรื่องเดี๋ยวพูดเองเดี๋ยวพูดเอง
ใครเอาบทคู่กรรมไปวางไว้ข้าง
เมื่อคืนนี้ มีคนไทยสองคน
ใช่
เข้าไปขโมยข้าว ในค่ายของพวกข้า ถ้าใครรู้ตัวว่าเข้าไปขโมย ให้ออกมาสารรูป ถ้าออกมาสารภาพแล้วก็พวกข้าจะลดโทษให้มีใครไหม ที่จะออกมาสารภาพ ถ้าไม่มีใครออกมาสารภาพ พวกข้า จะต้องลงโทษพวกเจ้าทุกๆคนในฐานะ ปกปิดและปกป้องพวกขโมย
ฉันจะบอกอะไรแกให้นะที่เนี่ยไม่มีหรอกขโมยจะมีก็แต่พวกแกนั่นแหละที่มาเอาข้าวของพวกเราไปเป็นส่วยกันหมดพวกเนี้ยมันถึงอดตายกันหมดไงมันเลยก็ไปเป็นขโมยอ่ะ
ใช่ ที่ขโมยอ่ะมันก็เป็นข้าวที่พวกเราปลูกเองนะเว้ย
ใช่
พวกแก ขี้ขโมยขโมยข้าวข้าต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย ไอ้คนตัวมันก่อน
เฮ้ย
หลบไปอีวะ
ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยอย่าเข้ามาด้วย มาละมันเฮ้ย
อย่าเข้ามาเลย
ใช่
แล้วถ้าเจอไอ้นี่นะวะ เฮ้ย อาจารย์เข้าไปค้น
ครับ
อยู่เฉยด้วย เอาไงพี่ ลากมันมา อ้าวเดี๋ยว มึงเข้าไปนอนข้างในเหรอ เข้าไปค้นแล้วลากมาเอาของมาเอามา นี่ไง
เจอแล้วครับ
หลักฐานอยู่นี่
อยู่นี่
เฮ้ย เป็นไงอะ เป็นไงหลักฐานก็ไปอยู่แล้วมาดิจับมันไป มาดิ
อย่าจับมันเลย
ท่านรองแม่ทัพหลักฐานครบ จะจัดการกับมันยังไงดี
ความผิดของเจ้าใหญ่หลวงนัก เจ้าจะต้องได้รับโทษขั้นสูงสุด เฮ้ย จับมันดีดมะกอกคนละที่
จับมันดีดมะกอกคนละที
บ้าโอ้ยอะไรกันนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
ขโมยข้าวในกองค่ายของเราให้ดีดมะกอกคนละทีอ่ะ
อายเขาเนี่ย
บ้าปะเนี่ย
เป็นหัวหน้าอายเขาเนี่ย
มึงเป็นรองแม่ทัพยังไงมึงจับฉลากได้
ไม่ใช่ก็เพิ่งรับตำแหน่ง
กฎมันก็คือกฎคนขโมยของในค่ายของเราก็ตัดมือทิ้ง
โอ้ยอย่าให้ถึงก็ตัดมือมาเลยตัดน้ำตัดไฟมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว มันใช้หม้อข้าวไฟฟ้าถ้าไม่มีไฟมันอดตาย
กฎก็ต้องเป็นกฎ
ก็ได้เฮ้ยตัดมือมัน
อาจารย์จับมันไว้
ได้ครับพี่
จำเอาไว้ทุกคน
จับเลย
นี่คือตัวอย่างแห่งการขโมย
เฮ้ย จะบ้าเหรอนี่มันอยู่นู่น โอ้โห
ไอ้นี่ก็
ดูดิดูนี่
ขอโทษเห็นดำๆเหมือนกัน
ดำป้าเคสิ ดูดิ
ทุกคนจำเอาไว้นี่คือโทษฐานแห่งการขโมยของ
ดู
อย่าอยู่เลยตาย
หยุดเลยนะอีมองเลยยะ
หัวเราะ
นึกว่าใครที่แท้ก็ว่าที่เมียของข้านี่เอง พ่อของเจ้ายกเจ้าให้ข้าแล้ว
ฉันรู้ว่าพ่อฉันยกฉันให้กับลุง
เฮ้ย ท่านเรียกท่านที่
ยกฉันให้กับท่านรองเพื่อหวังตำแหน่ง แต่ฉันไม่มีวันตกเป็นของลุงหรอก
ของท่านผมชอบพูดผิดวะนะเฮ้ย
ให้เกียรติท่านรองด้วย
ฉันเห็นการทำร้ายคนไทยไม่ไหวแล้วหยุดเดี๋ยวนี้
คุณหนูคุณอย่าไปยุ่งเลยไอ้พวกนี้มันชั่วมันเลวไม่น่ารักเนาะ
เธอจะเต็มใจหรือไม่ก็แล้วแต่เธอแต่พ่อของเธอยกเธอให้ข้าแล้ว พ่อเธอบอกว่าเจอที่ไหนเอาเป็นเมียที่นั่น
เจอที่บ้าน
จับเป็นเมียที่บ้าน
เจอที่วัด
ก็จับเป็นเมียที่วัด
ถ้าเจอกลางตลาด
ก็กลางตลาดนั่นแหละวะ
โอ้ย
อะไรอะ
ท่านรอง
อะไร
คนเยอะแยะ
เห็นหมามันมีอะไรกันมันยังไม่อาย
เป็นหมาไงเล่า จะเอาไงดิ
ไปจับมัน
อย่านะ ท้องช่วยฉันด้วยท้องสู้มาเลยท้องสู้มา
พี่จะทำอะไรคุณหนูนะ
ทำไม
ไอ้พวกชั่วกล้าจะพวกผู้หญิงแหมสู้จังนะคนแก่ผู้หญิงเนี่ยไอ้ชั่วไอ้เลว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
กลับไปได้ดีดีกว่า ไป ไม่ใช่ไหม
เฮ้ย พี่จะสู้กับมันเหรอ
เฮ้ยขันขอทานกูไปไหนเนี่ย ขันพี่
พี่ครับพี่
เออ เฮ้ยไอ้น้ำตาล
ครับ
มันใหญ่จังวะ
เฮ้ยจะได้รวยๆพี่
โอ้โหนี่ขอทีเดียวกลับบ้านได้เลยเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ย เอ็งมันทำเกินไปแล้ว
พี่เฮ้ยไปไหนพี่
ไม่ใครจะไปตั้งรัก เฮ้ย เอ็งทำกับผู้หญิงอย่างเงี้ยเอ็งมันไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่าแต่เอ็งไม่หยุดการกระทำมันชั่วร้ายนี่แล้วก็ข้านี่จะเตะเอ็งคอหัก
เอ็งจะเตะใคร
เตะเอ็งเนี่ย
ขาด้วนอย่างเงี้ย
เอ็งรู้จักข้าน้อยไป
เอ็งเป็นใครวะ
ข้านี่คืออดีตนักมวยไทยเก่าเว้ย
ฮะกลัวจังเลย
เฮ้ย ดู มันทำได้แม้กระทั่งคนไม่มีทางสู้ ดูมันไอ้นมตาลดูมัน
เฮ้ย หยุดนะเว้ย ทุกคนพวกเองหยุดเดี๋ยวนี้ถ้าไม่หยุดแล้วล่ะก็พวกเองจะต้องเป็น
ขอทานครับขอทาน
มาขอทานอะไรตอนนี้เรา
ไอ้หนุ่มหน้าเหี่ยวเอ็งคงจะมาอยู่ในตลาดนี้ใหม่ๆ
ใช่
เอ็งคงจะไม่รู้หรอกว่าท่านรองแม่ทัพเนี่ยเขาคุมอยู่ในสถานที่นี้ ถ้าเอ็งไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ ไปซะ
คำพูดนี้น่าจะเป็นข้าพูดมากกว่านะถ้าพวกเองสามคนไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ไปซะ
ดาบของข้าเนี่ย12 ปันนานคร ข้าชักที่ไหน ข้าต้องเสร็จที่นั่น
เฮ้ย หมายความว่าไงวะ
ชักดาบ เฮ้ย ถ้าเองอยากตายแล้วก็ได้เว้ยเฮ้ย
เฮ้ย เอามาดิวะ
ที่
อะไรนะ
ช่วยกูที่
ช่วยคุณที
ช่วยกูสิ
ครับล่ะ ครับล่ะ
อะไร
เจ็บไหมล่ะ
ช่วยกูที
ฮะ
ช่วยกูที
ว่าอะไรนะ
ช่วยกูที
ตะบะละกู
ฮะ
ตะบะละกู
อะไร
ทำไมต้องเป็นกู
นี่ถ้าไม่เป็นเองเป็นข้าแล้วใครล่ะนั่นท่านรองนะ
ไป
จัดการเลย
เฮ้ยระวังตัวลูกตาล
บัสบะบะ บัสบะบะ
อะไร
อะไรมาสบะซะอะไรมาสู้กับครูบ้าง เอามาดิ อย่าอย่าอย่า แทงไอ้เมียอยู่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หมายังอยู่เว้ยหมายังอยู่
เฮ้ยนี่เฮ้ยส่งมีดมา
ฮะ
ส่งมีดมา
เอาไป
นี่มันจะฟันให้มึงจุกเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นบอกแล้วบอกแล้วอย่างเงี้ยมึงต้องตายหมู่
เฮ้ย
โถ่เอ้ยขี้ขลาดตาขาว ไม่สมกับเป็นขุนทหารแห่งกองทัพอังวะหนีไปทำไมไม่รอกู เนี่ยแล้วเองจะรู้ว่าข้า ฝีมือเด็ดแค่ไหนเตรียมตัวตายได้
ส่งมีดมา
เฮ้ย คุณหนูเอามีดให้มัน
พี่จ๊ะมีดอยู่นี่จ้ะ
ดีมาก
จ้ะ
มึงไม่ต้องห่วงมาแน่จริงเข้ามาแน่จริงเข้ามา เอามาเลย
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวกลัวกลัว
เฮ้ยแน่จริงก็กลับมาสิวะ ไม่แน่นี่วะโถ่เอ้ยยังไม่เจอคมดาบของข้าเลยไปซะแล้ว
พี่จ๋า
มีอะไร
ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บอะไรมันยังไม่โดนฟันเลยถ้ามันโดนฟันอย่าว่าแต่เจ็บเลยมันมึงมีตายมีตาย
ไม่ได้หมายถึงมันหมายถึงมือ
ทำไม
มือพี่อ่ะ
เป็นไรก็จับดาบจะไปกลัวอะไรกับมัน
เฮ้ยเอ็งไม่รู้สึกว่าหน้ามุ่งหน้ามืดอะไรบ้างเลยเหรอ
มืดทำไมจะไม่ได้บ้ากามจะได้เห็นผู้หญิงหน้ามืดบ้าเปล่า
ไม่ได้หน้ามืดเพราะบ้ากามเสียเลือดอ่ะ
เสียเลือดทำไมแล้วยังไม่โดนอะไรเลย
ที่มือ
มือใคร
มือพี่
ก็ถือดาบอยู่จะไป
ค่อยๆเดินนะจ๊ะถึงแล้วจ้ะถึงแล้วถึงบ้านฉันแล้วจ้ะพี่
นี่เหรอ
จ้ะ ใจเย็นนะจ๊ะ
มือบวมหมดเลย
โอ้พักก่อนนะนั่งก่อนจ้ะอุ้ยเจ็บหมดเลยอ่ะ
ใช่ดิ
แต่ยังไง
ดูดิตอนแรกมีอยู่สองมือเผลอแป๊บเดียวเป็นไอ้หนุ่มพันมือไปแล้วว่าดูสิ
ยังไงก็แล้วแต่นะฉันก็ต้องขอบใจพี่มากนะที่ช่วยชีวิตฉันสองคนน่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้าเราเป็นคนไทยด้วยกันคนไทยก็ต้องช่วยคนไทยไทยไม่ช่วยไทยแล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อารมณ์นะพี่เนี่ย
เออว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
ฉันเหรอ ฉันชื่อเป็น สมุนไพรไทยชนิดหนึ่งออกสีเหลืองๆผู้หญิงชอบเอาไว้ขัดผิวอ่ะ
ฟ้าทลายโจร
ไอ้บ้า คนบ้าอะไรฟ้าทลายโจรขัดผิว
อะไรเหลือง
เวลาลงไปใต้แล้วเขาชอบเอาไปใส่ในแกงเหลืองไง
อ๋อหน่อไม้
โอ้ย ขมิ้น
อ๋อขมิ้นเหรอ
ขมิ้น
ฉันชื่อทองเป็นขี้ข้า เนี่ยแดงแดง รู้เปล่าว่าคุณหนูอ่ะเป็นลูกของคุณพระพิเรนที่ปกครองเมืองแถบนี้ไปหมดเลยอ่ะ
ใครถาม
ไม่ต้องถามหรอกมันเป็นประโยคบอกแล้ว
เล่าให้ใคร
เล่าให้ตัวเองฟังไง
ไม่เอาเขางดเหล้าเข้าพรรษา
คนละเล่า ถามชอบ
นางทองมันสติไม่ค่อยดีอะพี่
เหรอ
หล่อนะเนี่ยขนาดมือเจ็บมันล้อหล่อ
พี่ฉันไม่ถือนะถ้าพี่หมั่นไส้พี่ถีบได้เลยนะ
ไม่หรอกไม่หรอกเอางี้ดีกว่านี่ชื่อทองนี่ชื่อขมิ้น
จ้ะ
ฉันชื่อสอน
สอน
สอน
สอนเพชร
นี่ไม่ใช่เขาเป็นนักร้อง
อันนี้สอนอะไรอ่ะ
ก็สอนธรรมดาพูดถึงสอนเพชรนี่เขาสอนสองจังหวัดเลยเนอะ ก็มีสอนเพชรสอนสุพรรณ ตอนแรกคิดว่าสอนสุพรรณอย่างเดียวนี่สอนเพชรด้วยอะ
ตลกอ่ะ
นี่แม่ขมิ้น
จ๋า
ได้ข่าวว่าแม่ขมิ้นเนี่ยจะต้องถูกแต่งงานกับลูกแม่ทัพอังวะจริงเหรอ
เป็นเรื่องจริงจ้ะพี่แต่ว่ามันเป็นเพราะพ่อฉันน่ะเขาอยากจะก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานไงก็เลยใช้ฉันเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมกับแม่ทัพอังวะไอ้เรื่องแต่งงานเนี่ยฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
เหรอนี่ถ้าเกิดแต่งกับศัตรูแล้วไม่มีความสุขหนีตามพี่ไปเลยดีกว่าไป หนีไปดีกว่า
เดี๋ยวท่านคุณหนูไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ แม่นายกลับมาแล้วค่ะ
ว้ายตายแล้วมาแล้วเหรอ
คุณสอนด้วย
เอาพี่สอนไปซ่อนก่อนเร็ว
เร็วซ่อนตรงไหนเดี๋ยว ตรงนี้
ดีฉันจะหลบแบบแมงสาบเลยเข้าไปว่า จะบ้าเหรอนี่ฉันไม่ใช่แมงสาบ
เร็วๆ
หาที่ซ่อนดีกว่านี้ดิ
อ๋อรู้แล้วไปข้างหลัง
ฮะ ไปข้างหลัง
แอบเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอก
นี่อะไรเธอตลกมากไปแล้วนะ
ไม่ใช่ตรงนี้
ตรงไหน
ข้างหลังในห้อง
แล้วเข้าไปใครอะ
ไปกับเขาเนี่ย
โอ้ยไม่มีโอกาสได้หลบหรอกมึงไป
ไป
สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
หวัดดี
เป็นอะไรล่ะพ่อแหมเดินหงุดหงิดมาเชีย
พ่อเองอะเขาหงุดหงิดไอ้พวกอังคับ
อังวะ แม่ มุกเนี้ยฉากแรกเล่นไปแล้ว
ทำไมแม่ไม่รู้แม่ไปอยู่ไหนวะ
เอ้าไปนั่งนวดอยู่หลังฉากไง
หมอนวดก็ไม่สะกิดบอก
เอาละเอาละไม่ต้องออกตับตลกกันแล้ว
ทำไมล่ะพี่
เป็นเมืองขึ้นเขาก็อย่างเนี้ยไอ้พวกศัตรูมันต้องการจะอะไรก็ต้องทำให้มันให้หมด นี่มันให้ชาวนาเนี่ยทำข้าวให้มันเป็น2 ครั้ง แล้วชาวนานี่ก็แย่อยู่แล้ว เฮ้ย
พี่ก็ไม่ต้องไปทำให้มันสิเรื่องอะไรอ่ะนี่ชาวบ้านเขาก็ทำกันไม่ไหวแล้วเข้าใจไหมนี่ถ้าเกิดพี่ไปบังคับชาวบ้านเนี่ยนะเดี๋ยวชาวบ้านจะพามาเกลียดพี่ด้วยหาว่าพี่เนี่ยเป็นสุนัขรับใช้พวกมัน